สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกมาซุปโอ้ยวันนี้นะคะนุกมาชวนทำนะคะยาแก้ไอนะคะละลายเสมหะสำหรับคนที่มีอาการไอนะคะ แล้วก็มีเสลดเยอะนะคะ ซึ่งสูตรนี้ช่วยได้นะคะ เป็นวิธีการธรรมชาตินั่นเองค่ะ แต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ขามป้อมกันนะคะ เราจะหั่นกันก่อนนะ เอาเม็ดมันออกนะคะ เราจะหั่นนะคะมะขามป้อมออกนะคะ แล้วก็เอาเม็ดมันออกนะคะ เพื่อรอไปปั่นกับน้ำนะคะ ที่เราจะต้องไปต้มนะคะ เราต้มน้ำไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ เราจะหั่นกันไปเรื่อยๆนะ เอาเม็ดออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ก็จะใส่นะคะ ในส่วนของมะขามป้อมลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำนะคะ ที่ต้มสุกค่ะ แล้วเดี๋ยวเราปั่นกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราจะปั่นกันนะคะ จนได้ในลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวเรากรองนะคะ เอาแค่น้ำกันนะคะ เดี๋ยวเราไปกรองเอาแค่น้ำกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรากรองกันค่ะ
ฮัลโหลครับ ครับ สวัสดีครับ
โอเค เราจะได้น้ำมะขามป้อมอย่างนี้นะคะ เราสามารถนะคะร้อยเย็นแล้วก็เก็บไว้นะคะ ในตู้เย็นนะคะ ประมาณ 3-4 วันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเสิร์ฟกันนะคะ วิธีการทานนะคะ ก็ให้เล่นอย่างนี้นะ แล้วใส่น้ำผึ้งนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะช่วยนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นเบาหวานเนี่ยอย่าใส่เยอะนะ เพื่อที่จะช่วยนะคะฆ่าเชื้อโรคด้วย เพราะว่าน้ำผึ้งนะคะ ช่วยฆ่าเชื้อได้นะคะ ก็จิบนะคะ ดื่มระหว่างวันแค่นี้นะคะ ก็ช่วยได้แล้วนะคะสำหรับคนที่มีอาการเจ็บคอนะคะ รวมถึงไอหนักมากนะคะ ค่อยๆจิบค่ะ รับรองสูตรนี้ดีจริงๆค่ะ สามารถจิบดื่มระหว่างวันได้นะคะ มันจะเหมือนกับยาแก้ไอเลยนะคะ มันจะช่วยบรรเทาอาการนะคะ ไอนะคะ รวมถึงมีเสลดเยอะยิ่งเสลดเหนียวนะคะ ตัวมะขามป้อมเนี่ยมันก็จะไปขับตัวเสลดออกมานะคะ แล้วทำให้เราหายไวมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญไม่ไอนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ